เติมเกมมาทุกคนแต่งบไม่ถึงต้องร้านนี้เลย Cougar Shop บริการกดไอเทม map ต่างๆ ราคาถูก ถ้าบอกว่ามาจากช่องพี่เอาไปเลยครับ rate สิบ บริการกดผล map King Legacy rate สิบ game pass map King Legacy และจะมีบริการกดผลปีศาจ map Blox Fruits และยังรับกดไอเทม map ต่างๆ อย่างเช่น Anime Fighter และ All Star Tower Defense ยังมีบริการอื่นอีกมากมาย อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับ ร้านนี้เลย Cougar Shop ใครเคยเป็นบ้างครับทุกคน เวลาตั้งใจฟาร์มชอบโดนบอลฆ่าตายตลอด ก็ร้านนี้เลย RB Shop บริการรับฟาร์มแบบต่างๆนะครับผมเช่นแบบ King Legacy แบบ Blox Fruits และยังรับฟาร์มแบบอื่นๆอีกด้วยนะครับก็อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับ ก็กราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม Saza หรือทุกคนชอบเรียกว่าพี่คิโมจิอีกแล้วนะครับ ก็เปิดคลิปซ้ำๆหลายรอบ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็วันนี้นะครับผมพี่ก็จะมาสอนฟาร์ม candy ได้วันละ สามร้อย candy นะครับ สูงสุดก็คือ สามร้อย candy นะครับ ก็วิธีการฟาร์มนะครับ ก็จะแล้วแต่รูปแบบของแต่ละคนนะแต่สำหรับพี่พี่ก็จะมาบอกเทคนิคของพี่นะครับ แต่ห้ามไปบอกใครนะ โอเคไหมอืม โอเคก็เทคนิคพี่ก็จะมี สาม วิธีนะครับผมหนึ่งนะครับ เก็บจากใต้ต้นไม้นะครับผมเกิดทุกๆ ยี่สิบ นาทีนะครับ สอง ตีเจ้าทะเลนะครับผม เกิดทุกๆ ยี่สิบ นาที สาม ตีบอสนะครับผมเกิดทุกๆอ่าไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวค่อยบอกคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ได้ ยี่สิบ candy นะครับ ก็จุดที่เกิด candy นะครับ เดี๋ยวพี่จะไปตามจุดที่พี่เจอบ่อยๆเลยนะครับ ก็คือเกาะมันจะมี สองสาม เกาะนะครับ เกาะแรกนะครับผมก็จะเป็นเกาะเริ่มต้นเลยเนาะจุดเกิดนะครับ จุดแรกก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมที่พี่เจอบ่อยๆนะครับเขาว่าพี่ on V ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ ก็เลยเจอนะตรงนี้เลยนะครับ จุดที่สองนะครับผมที่เจอ candy บ่อยๆนะครับ เดินมาจากตรงเมื่อกี้นิดหน่อยนะครับ ก็จะอยู่จุดรับเคสเวลหนึ่งนะครับ ก็ตรงนี้เลยนะครับ เจอบ่อยมากเลยนะ จุดที่สามนะครับก็คือจุดนี้นะครับผมจุดเกิด candy นะครับ ก่อนตรงนี้เลย ที่เจอบ่อยๆนะครับ เม็ดม่วงก็จะเกิดแถวๆนี้เหมือนกันเนาะเกาะต่อไปนะครับก็จะเป็นเกาะกลางนะครับ ผมที่พี่เจอบ่อยๆ บ่อยมากที่สุดเลยเลียไข่ว่าขโมยไปละ <laughs> จุดที่พี่เจอบ่อยมากที่สุดเลยนะครับ ผมก็จะเป็นเกาะกลางเหมือนกันนะครับ ก็จะจุดเกิดก็จะมีอยู่สามจุดที่พี่เจอบ่อยๆเลยนะครับ อันนี้คือสำหรับพี่เนาะสำหรับคนอื่นไม่แน่ใจว่าเขาจะเจออยู่ตรงไหนบ้างนะครับ นี่ก็จะเป็นเกาะกลางเลยนะครับ ผมจุดเกิด candy นะครับเฮ้ยนี่ไงเข้ามาแล้วเห็น candy เกิดเลยนะครับ ผมจุดแรกก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ผมจุดเกิดบ่อยๆเนาะโอเคเดี๋ยวพี่บอกน้องคนในเซิร์ฟเก็บเลยนะเพราะว่า candy พี่ตัดละเก็บเลยอืมเก็บเลยนะครับ น้องการ์ตูนเขาเก็บยังไงรอเขาเก็บก่อนนะครับเขาไม่เก็บอ่ะอ๋อเขาอ่านไทยไม่ได้นะครับน่าสงสารอ่ะวัยรุ่นวัยรุ่นอิโมจินี่เก็บเลย โอเคเหมือนเขาจะเก็บแล้วครับ จุดแรกก็คือจุดนี้เลยนะครับผม อันนี้เกาะกลางเนาะ ออกมาหันซ้ายนะครับ เอ้ยหันขวานะครับ ก็จะเจอเนาะ จุดต่อไปนะครับผมก็จะเป็นจุดที่พี่เจอบ่อยๆเลยนะ อันนี้คือหลักๆนะครับ ก็จะเป็นจุดนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้เลยนะ นี่ เจอเม็ดม่วงนะครับ แล้วก็เจอผลด้วยนะวันนั้น จุดต่อไปนะครับ ผมก็อยู่ข้างๆกันเลยนะครับ ก็คือ จุดนี้เลยนะครับ จุดนี้ก็จุดยอดฮิตเหมือนกันนะที่ candy ชอบเกิดนะครับ ตรงนี้เลยเนาะ ย้ำว่า candy นี่มันเกิดทุกๆยี่สิบนาทีนะครับ ก็มีสามเกาะนะครับ อีกเกาะหนึ่งก็จะเป็นเกาะบาร์กี้นะครับผม เกาะบาร์กี้ก็จะ อ่า แต่พี่ดูดูแป๊บนึงนะ อ๋อ นี่ไงครับ เกาะบาร์กี้ก็อยู่ข้างๆเกาะแรกเลยนะครับ อันนี้คือเกาะที่เราออกมานะครับ อันนี้คือเกาะบาร์กี้ เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่เกาะบาร์กี้นะพูดผิด เกาะเวลหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ก็จะอยู่ฝั่งนี้เลยนะครับ แต่พี่ไปให้ดูนะ เฮ้ย hoverboard อยู่ไหนวะ แต่พี่ไปเอาเรือแป๊บ เกาะที่เกิดบ่อยอีกจุดหนึ่งก็คือเกาะนี้เลยนะครับผม เกาะอ่าร้อยห้าสิบนะครับ ก็คือจุดทำไฟตื่นนั่นเองนะทุกคน ทุกคนน่าจะรู้จักแหละใช่ปะ นี่เลยนะมาถึงเกาะแล้วนะครับ แต่พี่จะบอกจุดที่พี่เจอนะครับผม จุดที่พี่เจอบ่อยๆก็คือ จุดนี้เลยนะครับผม เกาะนี้พี่เห็นจุดเดียวนะ ก็คือตรงนี้เลยนะครับ ผลก็เกิดบ่อยมากเลยนะเกาะเนี้ย แต่ว่าผลเกิดทุกๆหนึ่งชั่วโมงเนาะ โอเคเกาะต่อไปก็จะเป็นเกาะบาร์กี้นะครับ เกาะนี้ก็ candy เกิดบ่อยเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่บ่อยมากนะครับ ส่วนใหญ่มันจะเกิดอยู่เกาะที่พี่บอกนะครับ คือถ้าน้องๆจะเก็บ candy เนี่ย แนะนำให้อยู่เกาะ ไม่เกาะแรกก็เกาะกลางนะครับ โอเคครับทุกคนเราก็มาถึงเกาะบาร์กี้แล้วนะครับ จุดเกิดก็จะอยู่ตรงอ่าไปหนึ่งนะ จุดยอดฮิตใช่ไหมครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม อันนี้พี่ไม่ได้เจอเองนะ เดี๋ยว อ่ามีน้องในเซิร์ฟเขาเจอนะครับ ไม่แน่ใจว่าน้องเขาโกหกหรือเปล่า ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผม โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับ จุดเกิด candy นะครับ ต่อไปก็จะเป็นวิธีการหา candy จากเจ้าทะเลนะครับ เวลาเราตีเจ้าทะเลเนี่ย มันจะได้มา ยี่สิบ candy เอ้ยสิบ candy นะครับ พูดผิด โอเค เดี๋ยวเราไปรอเกาะแรกกันเลยนะครับ รอเจ้าทะเลเกิดเนาะ เดี๋ยวพี่อธิบายที โอเคครับทุกคน ต่อไปก็จะเป็นวิธีการหา candy จากเจ้าทะเลนะครับ ยี่สิบ candy เนาะ ก็วิธีหาเจ้าก็ง่ายๆเลยนะครับผม เจ้าเกิดทุกๆ ยี่สิบ นาทีนะครับ อันนี้พี่บอกไว้ก่อนเนาะ แล้วก็จุดเกิดนี้คือถามว่ามันไม่โผล่ขึ้นมาคือเราต้องต้องมีคนอะผ่านมันไปหรือว่าจอดเรือทิ้งไว้ แล้วก็มีคนอยู่บนนั้นสักหนึ่งคนนะครับ เจ้าก็จะเกิดทุกๆ ยี่สิบ นาทีเลยนะ เดี๋ยวพี่จะพาไปดู พี่ไปพี่คิดว่าเจ้าน่าจะเกิดพอดีเลยนะ เพราะว่าผ่านมา ยี่สิบ กว่านาทีแล้วเนาะ พี่เปิดเซิร์ฟวีมานะครับ จุดเกิดเจ้านะครับผมก็จะเป็นข้างๆเกาะแรกมันมีสามจุดเนาะ เดี๋ยวพี่ค่อยบอกคลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ นี่นะ คือพี่ยังไม่รู้จุดนะครับที่พี่ไม่บอกนะ พี่รู้แค่จุดเดียวก็คือจุดตรงนี้เลยนะครับ ข้างๆเกาะซันจิ แล้วก็ข้างๆเกาะเลเวลร้อยห้าสิบนะครับ นี่ ตรงนี้เลยเดี๋ยว เวลาเราขี่ผ่านมันจะเป็นออโรราสีม่วงๆชมพูชมพูนะครับ อันนี้คือจุดเกิดเจ้านะครับ มันจะเขียนข้างบนด้วยเนาะ เดี๋ยวพี่พาไปดู นี่เลยนะครับ อ่านว่าอะไรไม่รู้พี่อ่านไม่ออกนะก็จะเป็นออโรราแบบนี้ก็คือจุดที่เจ้าเกิดนะครับผมคือเราต้องรอสักพักนะครับเพื่อให้เจ้ามา spawn นะครับเจ้าเกิดทุกๆยี่สิบนาทีนะครับอันนี้ไม่แน่ใจเนาะแต่ว่าที่พวกพี่รอพวกพี่รอทุกๆยี่สิบนาทีนี่ไงครับพอเรามาถึงมันก็จะเกิดแบบนี้เลยนะครับหูรอบนี้เจ้าสีแดงเหรอ มันจะเป็นเจ้าสีแดงนะ drop Saber Kitten เนาะตัวนี้เดี๋ยวพี่จะตีให้ดูเลย การตีเจ้านะครับตีให้เร็วๆนี่ก็ต้องใช้ดาบตีสดๆเลยนะครับ ย้ำว่าต้องเป็นบิเซนโตเท่านั้นเนาะเพราะว่า damage บิเซนโตแรงมากเลยนะครับ โอเคตีนะครับเนี่ยนี่มาจากเลยมาจากเลย โอเคครับทุกคนหลังจากที่พี่ตีเจ้ามาสักพักแล้วนะครับเจ้าก็ใกล้ตายแล้วเนาะนี่ อืมฟันไป นี่ไง เหมือนเจ้าจะโลแล้วนะครับเรียเหลือ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะโอเค นี่เรียบร้อยนะครับก็จะได้มาสิบ candy กับ อี เอ็กซ์ พี สี่ร้อยนะครับก็วิธี ฟาร์ม candy ที่เร็วที่สุดอันนี้คือพี่จะบอกจริงจังแล้วนะครับ ก็คือการเอาเรือมาจอดรอเจ้านะครับทุกๆยี่สิบนาทีนะครับก็คือ มันเกิดปุ๊บเรานับต่อเลยครับอีกยี่สิบนาทีมันก็จะเกิดอีกนะครับ ถ้าเราอยากฟาร์มจริงๆนะครับก็มาอยู่ตรงนี้เลยนะครับไม่ต้องไปไหนแหละอยู่ตรงเนี้ยตรงเจ้าเกิดนะเจ้าก็จะโผล่มาเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือวิธีฟาร์มนะครับจะได้ทุกๆยี่สิบนาทีก็จะได้สิบ candy นะครับบางทีก็ damage ไม่ถึงก็จะไม่ได้นะครับผม สำหรับใครที่อยากแบ่งเพื่อนตีนะครับ เราตีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลี่ยๆแล้วนะครับสำหรับการแบ่งเพื่อนตีเนาะ โอเค ต่อไปก็ การอ่า เอา candy จากบอสยี่สิบ candy ก็คือการรอบอสเกิดนะครับ เกาะเกิดบอสนะครับก็จะมีประมาณ สี่เกาะนะครับเกาะบอสต้นไม้จะได้เป็นออโรรานะครับเอาไปแลกดาบชุนซุยนะ ก็ จุดเกิดบอสนี่พี่ก็ยังไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวพี่ขอหาข้อมูลก่อนนะเอาไปคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีฟาร์ม candy นะครับแต่ถ้าอยากฟาร์มให้เร็วก็ตีเจ้าได้แหละครับถามว่าพี่ฟาร์มยังไงวันละร้อย candy วันละสามร้อยพี่ก็ตีเจ้าอย่างเดียวเลยครับตีทั้งวันนะครับตีแต่เจ้านะ <laughs> อันนี้สาระนะครับไม่ได้ปั่นเลยสาระจริงๆนะครับ มาเดี๋ยวพี่จะสุ่มให้ดูเลย พี่มีร้อย candy นะครับน่าจะสุ่มได้แหละ ไม่รู้ว่าจะมีดวงได้ของแต่งกับเขาหรือเปล่าครับพี่เพิ่งได้ผ้าคลุมมาอันเดียวเองนะ นี่มาถึงแล้ว ขอสุ่มแบบคมๆปั๊บวิแล ขอผลดีๆหน่อยนะ ปั๊บ โอ้โหผลทรายนะครับ ผลทรายนี่ก็ถามว่าฟาร์มได้ไหมฟาร์มได้นะครับ gift box เหรอปั๊บอืมผลกานะครับ ปั๊บ gift box อีกแล้วนะ โอ้โห ดวงไม่มีเลยนะแอดมินปรับ rate แน่เลย พี่ว่าแอดมินเขาน่าจะปรับ rate กล่องนะพี่ว่านะครับ อืม โอเคครับทุกคนประมาณนี้นะครับผมหลังจากที่พี่เกียร์มามากมาย โอเคครับทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์กดตามพี่ด้วยนะครับวิธีฟาร์ม candy ที่ง่ายที่สุดและเร็วที่สุดก็คือการตีเจ้าทะเลนั่นเองนะครับก็ สำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนไปละจ้าคิโมจิ